สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เสนอ ปวงประชาร่มเย็นเป็นสุข
สำนักงานกปรลงนามความร่วมมือกับสำนักงานวชเป็นครั้งที่สามเพื่อส่งเสริมและสนับสนุนให้เจ้าหน้าที่และเกษตรกรรอบศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริได้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาการและนวัตกรรมต่างๆในการนำไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์
งานที่ร่วมมือเนี่ยจะเป็นความต้องการของคนในพื้นที่นักวิชาการในศูนย์ศึกษา งานพัฒนาก็จะส่งประโยชน์ได้โดยตรงชัดเจน ตามที่วช.ได้สนับสนุนสนองงาน พระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ย ในเรื่องการสร้างประโยชน์สุขให้กับชาวไทยทุกคนเนี่ยซึ่งศูนย์ศึกษาก็รับองค์ความรู้จากวช.นำไปปฏิบัติต่อเนื่องมา ก็ปีที่เจ็ดแล้วนะครับเราก็จะทำต่อไป
ผลงานวิจัยที่ประสบผลสำเร็จในด้านการเกษตรจะได้นำไปต่อยอดและส่งเสริมให้กับเกษตรกรกลุ่มเป้าหมายรอบศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่มีความสนใจได้นำไปพัฒนาปรับปรุงเพื่อการประกอบอาชีพให้ประสบผลสำเร็จยิ่งขึ้นต่อไป